เก่าแถวนี้
อ้วนมากเลยย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็ตหน้ากล้องสวยก็เก่า
มาถึงจ่าเอ็ม
สวยก็เก่า
กับเสือได้ตั้ง3-4 พันตั้งแต่เมื่อคืนนะ
ใครมา
เหรอ
ยายสมอนมาถึงแล้ว
อ๋อ
วิ
FC เนี่ยย่ามาแล้ว
ดูสิ สวยก็เก่า
หรอ ย่ามาแล้ว
อืม
FC สวยกว่าเก่าเลยย่า
ยายสมอนเหรอคะเนี่ย
แมน
ฮะ
อ่า
พี่ส
ฮะ
อ่า
มอนที่ต้องเรียกว่าพี่สมอนที่
สวยไหม ตื่นเต้น FC
เอาดูดูดู
เพิ่งเห็นเหรอคะ
ดู
ไม่ตายแล้ว
พี่
อุ้ย
ดู
มาเอากล้องมาไว้ตรงนี้มัน
มาแล้วเหรอ
ว่าเรา
บังตัวเอง
ว่าแอนสวยแล้วยังไม่เท่ายายส
อ้าว นาง
อุ้ย
มอนนะค
แบบมาแล
ยายสมอนสวย
ะ
หั
้ว
นกล้องมาหายายสิ
โอ้โห
อ่า
วินาทีเจอยายสมอน
อันนั้นกล้อง หันไปหาเจ้า
อ่าเออ
เหรอ
เดี๋ยวดูก่อนวินาทีเจอยายสมอน
เออ โอ
ยา
้
ย
คิดถึงจังเลย เห็นคลิปบนนู้นคนนี้ลอยไปเขาก็ดู
ยายทำไมยายสวยกว่าหนู
ว่ คิดถึงบ่
เชื่อไหม
อ๋อ
แล้วว่า
ยายทำไมยายสวยกว่าหนูอะ
เอ๊ะได้คลิปตั้ง 30,000 40,000ยายเข้าไปดูหมดเลยนะ
<laughs>
หนูไม่ยอม หนูไม่ยอม
โอ้โห อุ้มเลยไหมอุ้มเลยไหม
สวยกว่าใช่ไหม
มันจะดูจะหักจะดู
เดี๋ยว
เอออุ้มเลย
จะหัก
อ้า
เห็นไหมนั่นมันเตี้ยไปไหมดึงขึ้น
เออ
FC
ไหม
อ่า
ยายสมอนสวยมาก
อ่
เหรอ
เพราะหนึ่งอะไรคะ
า
ยายมีสุขภาพจิตที่ดี
อืม
ยายไม่เคยโกรธใคร
เอาไปแข่งดูดาด้าสวยไหมสวยไหม
จ๋ากับ
เดี๋ยวหุ่นดาด้ากับหุ่นพี่สมรนี่เป็นยังไงดู
สามเอาสามใบเหลา เอาหุ่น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 
ดูคู่หูดิฉันนะคะ
เอาหุ่นมาแข่งกัน
ดูคิ้วเขาก่อน
อ่า
ดูคิ้วเขาก่อน
อุ้ยเขียวสวยจัง
เป็นไง
อ่า
ไปทำ
เอา
หุ่นพี่
คิ้วมา
แข่งกัน
สมรกับหุ่น
เหรอ
ดู
แม่ดาเป็นไง
เดี๋ยว
อ่า
พี่สมร
อ่าหุ่นหุ่นหุ่นเร็ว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 
อันนี้หุ่นนี้แบบหน้ากอดมากเลยหน้ากอดนะ
อันนี้หุ่นนางแบบนะ
อ่ะเอาโชว์โพ
โอ้ยอ้วน
อ่าโชว์โชว์โชว์
สไหนๆก็มาแล้ว
อ้วนจนอ่ะ
เอาโพสสิ
หุ่นนางแบบ
อ่ะดาดาโพสแล้ว
กับหุ่นสี
คู่หูโพส
อ่าพู
กองกอย
สามสาวสามสไตล์
อ่าพู
ถ้าอยากอวบก็หุ่นนี้นะคะ
บอกว่าเสือตื่นได้แล้วเสือก็ไปตื่นยาอาบน้ำเดี๋ยว
<laughs> เหรอ
เสือตื่นได้
แสดงว่า
ไม่
แล้ว
พี่สมรมานี่แม่ดาหลับแล้วเพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เขาหลับกันหมดแล้วเพราะว่าค่อยมาเขาตั้งไฟ
ค่อยได้ยินอยูเสียงเขาค่อยตื่นมาได้ยินเสียงอัน
ไม่
ค่อยมาถึงเขาตั้งไฟ
ก็
คือยายเนี่ยเขาเป็น
พอดี
ใช่เขาติดไฟ
คนที่แบบว่า
อ๋อ
เห็น
ไม่ได้ทุกข์ไม่
ต้องดื่ม
เห็น
ได้ยากแล้วนะ
นมก่อนเห
ลูกสาวค่อยบอ
FC
รอคะ
กว่า
โอ้
ดื่ม
เขา
ยาย
นม
คิดว่า
ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ยากแล้ว
ติดไฟแล้ว อ่า
เพราะยาย
อ้วน
อ่า
มีลูกหลานเลี้ยงดี
ไม่
อ่าบุญ
ไม่ให้อดไม่ให้อยาก
บุญเยอะบุญเยอะ
อยากลองนั่งอยากลองนั่งรถอะไรนะ
รถคันใหม่บอก
เผื่อจะมีบุญวาสนา
ขึ้นไปนั่งเลยแต่ไม่ต้องขับออกไปไปนั่ง
ไม่ต้องขออนุญาตพี่สมรขอนั่งติดลองดูสักครั้ง
อ๋อ ใช่แต่คันใหม่นี่เขาคงไม่ให้เราขับหรอก
ไม่ได้ครับหมายถึงว่าขอนั่งได้ไหมเผื่อว่าจะมีบุญวาสนา
ไม่พูดถึงว่าเรา พูดถึงว่าเรา เพราะว่าคันเก่าขับได้อยู่
แอน
คันเก่าไปอยู่กรุงเทพแล้ว
รู้ไหม ตอนที่
เอาเหรอ
เอาไปให้หลานชาย
ซื้อใบบุญมาแรกๆเนาะตอนที่
เออเออ
ยายสมควรไปรับเนาะ
อืม
ไปรับใบบุญนะ
เออ
แล้วทีนี้ค่อยกับใครบ้างเนาะเจ้าหรือเปล่าบอกว่าขอไปลองนั่งใบบุญด้วยเผื่อจะได้มีบุญ
เอ้ ยถูก
แล้วได้ตามมานั่งจนถึงทุกวันนี้เลย
ไม่เคยคิดว่าจะได้นั่งบุญเนาะ
ได้ตาม จริง
เออเราคิดว่าอุ้ยลุงออกรถมาเนี่ยสงสัยลุงนั่งกับป้าแตนกับลูกๆแล้วพวกเราคงไม่ได้คิด
ไม่ ครอบครัว
ไม่ได้นั่งหรอก
จริงไม่ได้คิดว่าจะได้นั่ง
เออ
ก็เลยลอง
ที่ไหนได้ลุงบอกว่า ออกมาก็เพื่อพา YouTube ไปด้วยนั่นแหละ
นั่นแหละลองขอนั่งเผื่อว่าจะมีบุญวาสนาได้นั่ง
ลุงบอกว่าคนไหนไม่มีรถได้
ก็ได้นั่งจริงๆลุง
ยาย
นั่ง
พาไปทำบุญพาไปทำกฐินพาไปโน่นพาไปนี่
ดูสิ กางเกงที่หนูใส่ไม่ได้น่ะ กางเกงที่หนูใส่ไม่ได้หนูใส่ได้
มันผอมลงเหรอ
อันนี้ก็
เอ้ายายไม่สังเกตดูหุ่นหนูบอก
พี่สมร
เห็นแล้ว
อยากขอนั่งรถหรูเผื่อว่ามีบุญวาสนาได้นั่งอะนะ
เดี๋ยว ยาย เสื้อตัวนี้ตั้งแต่สมัยกกอกใน
จ้า
FC
ตั้งแต่สมัยอยู่กกอกเนาะ
ไม่คิดว่าจะใส่ได้คืนนะเนี่ย
ใส่ได้แล้วใส่ได้เฉยเลยเนาะ
เห็นไหม ดาดาดู
ทำไมไปกินอะไรมา
ฮูเลฮูเลฮูเล
นี่
อะไรทำไมไม่ได้
ฮูเลฮูเลฮู
นี่
ฮูเลฮูเล
เดี๋ยว เธอกำลังลด ค่อยกำลังเพิ่มเดี๋ยวก็เท่ากันแล้ว
เอ้ย
นี่แหละเขาเรียกว่าโครงการคนละครึ่ง ต้อง
ใช่
ค่อยก็เพิ่มขึ้นเจ้าก็ลดลงมันก็เท่ากัน
ใช่ใช่ใช่
นอนไม่หลับเมื่อคืน
เอานะคะ FC
ลืมไอ้นี่ไหม
เอาไป
ไป
อ่า
ดีอะไร เอาข่าวดีอะไรเอาแจ้งเลย
มีข่าวดี
ข่าวดี
เอาข่าวดีอะไร
เมื่อคืนนี้
ฮะ
อย่าดูกล้อง
แม่ดาก็ไม่ได้ดูไลน์เนาะ
เห็น
เออ
ดูไลน์แล้วผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า
เห็นยาดาบอก
เฮ้ยผู้ใหญ่ใจดีบอก
สงสาร
เฮ้ย
แบบว่าน้องไม่มีน้ำกิน
เอา
อ่า
ก็เลยให้แม่ดาน่ะไปซื้อท่อมาต่อ
บ่
แต่ว่าแม่ดาว่า เอาเป็นสายยางดีกว่าเพราะว่าซื้อท่อมาต่อมันจะอยู่ที่เก่าที่เดิมเนาะ
อ่าอ่า
ใช
ถ้าเราซื้อสาย่ยางเราก็ได้รถสวนไปด้วย
เพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
เพราะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
นั่นแหละ
เราถ้าเราฝังท่อไปแล้วเนี่ย
มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่ถ้าเราซื้อสายยาง
มันลากไปไหนก็ได้
มันลากไปไหนได้มันเปลี่ยนแปลงได้
มันรดน้ำได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ
รดน้ำในสวนใน
เออ
ผัก
ผักอะไร
อ่า
เราก็ลาก
นะ
อ่าอ่า
สายยางไปปลูกผักได้
คุณแม่
อืม
ด้วย
บอกว่าให้เอา2ก๊อกใส่2ถังแต่แม่ดาคิดดูแล้ว
เออ เออ เอา
มันยังไม่แน่นอนเนาะ
เออ
อืม
เพราะว่าบุญเหลือบุญรอดก็ยังจะให้เจ้าของตัวจริงอยู่เนาะ แล้วก็เลยว่าซื้อสายยางมาแล้วก็เปิดใส่เอาใส่เต็มแล้วเราก็ได้รดต้นไม้ในสวนด้วย
เออ เพราะว่า วันหนึ่ง
อ่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เพราะว่าวันหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเรา
จริง
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ทำแบบถาวร
ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนคะบอกเพื่อนบอกไม่เพื่อนไม่ให้บอก
ต้องดูในไลน์
อ๋อ
แล้ว
เอาต้องดูในไลน์อีกแล้วต้องดู
ย่าชี
ต้องดูใน
ที่ไลน์
ก็จะได้ไม่ต้องดึงแย่งกันนะสายยาง
ไลน์ อ่า
อ๋อ
เพราะว่ามันแย่งกันกับย่าชีแล้วย่าชีก็ต้องลากมาลดผักอีกมันหนักนะเนาะย่า
โอ้
เพราะว่า
แล้วก็ลาก
มันจะได้รด
มันยาว
ไปนะ
ต้นไม้สุดท้ายสวนที่เจ้าปลูกด้วยนะผลไม้น่ะ
ใช่ มันก็จะได้เป็นสายยางคนละเส้น
ติดกล้อง
เออ
ไม่ต้องแย่งกันกับย่าชี
เออโอเค
อ่
เป็นของ
ตามนั้น
า
ใครของมัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเดี๋ยวดูก่อนนะว่า
โอ้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ให้กับ
เขาชื่อ
ดูเลย
บุญเหลือบุญรอดนะคะก็คือใส่
อะไรเนาะ
ดูในไลน์
สายยางไปเลยเนาะ
ดูในไลน์เพราะว่าค่อยก็ไม่ได้ดูไลน์แล้วก็เห็นเมื่อคืนนี้ก็เลย
เออ แจ้งผู้ใหญ่ใจดี
เออ
เออ
ว่าท่านชื่ออะไรเนาะเพราะว่าเราก็อนุโมทนาบุญนะคะนี่ค่ะก็คือ
ดูกันว่าท่านชื่ออะไรเนาะ ขอบคุณนะที่เมตตาน้องเด้
ย่าจะพาไปไหนเมื่อกี้นี่
ใครมาอยู่วังปู่นะ
อ
FC นะแอดแอนเชื่อว่าทุกคนนะคะเขาเรียกว่า
ย่าเหรอเมื่อกี้นี่ย่าไปอันนี้ย่าไปดู
ผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนทุกคนเนาะนะคะไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องเล็กนะคะก็คือมอบให้สิ่งดีๆไม่ว่าจะกับน้องวัว
จริง เดี๋ยวอุ้ยช้าจังเลยช้าช้าช้ามาก
ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ้าวอ่าน
แต่เอ้ยไปดูน้องงัวก่อนแล้วค่อยลงมา
อ่ะไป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 
เออ
แต่น้ำก็ให้แต่เช้าแล้วแต่มันได้หรือเปล่า
นี่แหละไหน
อ่ะ
หญ้าเยอะอะไรเนี่ย
นี่นะคะ
แล้วค่อยลงมา
ไปเดี๋ยวค่อยลงมา
ก็คือยายน่ะเขาไม่ได้ลำบาก
เขาเป็นภาษาอังกฤษนะย่า
ลำบากเหมือนกันแหละ
ไม่ใช่เขาสบาย
โอ้อ่านไม่ออกว่ะ
นี่ตัว
เขา
ภาษา
ภาษาอังกฤษ
สบายแล้ว
อังกฤษ
ลูกหลานดูแลดี
ภาษาอังกฤษแอนดูภาษาอังกฤษ
นะคะไม่ให้อดให้อยากไหน
นี่ ภาษาอังกฤษนี่
ไหน
นี่
คุณเคพี
อ๋อคุณ
ไม่มีชื่อ
อ๋อ
เคพีนะคะขอบคุณนะค
ภาษาไทยขอบคุณคุณเคพีด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ะ ไป
จ้ะ
แม่ดาก็จะได้
ป่ะ
ไม่มีชื่อภาษา
ขึ้นไปดูก่อน
สบาย
ไทยนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ วันนี้นะคะ ไฟต้นปาล์มนะคะ ก็ ไฟต้นปาล์ม ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม ขึ้นเรียบร้อยแต่เมื่อคืนนะคะ สี่ต้นนะคะรอบทิศ 4 5ด้านนอก ไฟต้นปาล์มขึ้นเรียบร้อยนะคะ FC เมื่อคืนย่าขึ้นบ้านก่อนก็เลยไม่ได้ดูว่าเขาเปิดยังไงนะคะเขา ติดไฟเรียบร้อยนะคะแล้วย่าก็ลงมาแต่เช้า เพื่อจะลงมาดู แต่เขาก็จุดไว้แล้ว <coughs> ค่ะ นี่ย่าจะถ่ายบรรยากาศนะคะ เช้าๆให้ FC ได้ดูนะคะช่วงเช้าๆ อันนี้ก็คือตุงติดเรียบร้อย โคมนะคะโคมติดเรียบร้อยแล้วก็ใบโพเงินโพทองนะคะ ก็อ้อมแล้วนะคะกระดิ่ง ก็คือ นาคประจำวันเกิด ก็อ้อมเรียบร้อยก็ เรียบร้อยแล้ว ค่ะ เมื่อคืนก็เบามืดนะคะขึ้นไปติดโน่นนะคะ ธงชาติ ด้านบน ธงชาติไทย อันนี้ก็ป้าก็ ทำนะคะป้าย ปู่ปริจิตรนคราช ลูกปิงปองนะคะก็ รอบองค์ปู่แล้วนะคะปิงปอง สีเหลือง รอบองค์ปู่แล้ว เหลือป้าย ปู่ปาริจิตนาคราช ปลายต้นปาล์มจะมี1 2 3 4 5ด้านนอก5ต้น เดี๋ยวดูก่อนว่า5ต้นหรือกี่ต้น ก็จะมีด้านนอกตรงนี้ออกไปไม่ได้ค่ะประตูป้าดายังไม่เปิด ช่วงเช้าๆนะคะ ย่าก็มา ถ่ายให้ FC ได้ดู ความสวยงาม ของ การตกแต่ง อันนี้เหลือนับไปก็เหลือแค่3วันนะคะ นี่ก็จะ ชาวบ้านมาช่วยอีกก็จะ เย็บนะคะ ฉัดเงินฉัดทอง ค่ะ บรรยากาศเช้าๆได้ไปดูชาวบ้านเขา ปักผ้านะคะ สวยงามมากนะคะเป็นฝีมือแม่บ้านสอฤาษี ปักได้สวยจริงๆ โอ้มืด ยังไม่สว่าง โต๊ะแต่ละโต๊ะนะคะ FC ประดับ 1 2 3 4นี่คือโต๊ะนาคประจำบริวาร นาคประจำ ทำได้สวยงามมากนะคะฝีมือแม่บ้าน โสฤษีเขาทำงามเขาทำสวยมากค่ะประดับ สวยมาก คงจะเป็น5ต้น ยาขัดหมอนนะคะประดับตรงนี้ ตรงนี้ก็คือจุด ถ่ายรูปนะคะ เป็นฝีมือของ เสือพาไปกับน้องปุ๊นะคะสวยมาก ทำได้แบบซุ้มดอกทานตะวัน สวยมากค่ะคลุมหัวใจ ดอกไม้นี่คือดอกไม้สดนะคะ FC ดอกคอสมอสนี่คือดอกไม้สด ปีนี้เป็นตัวแคะนะคะ จะเป็นพันธุ์แคะ ไม่โตนะคะปีที่แล้วโต ปีนี้เป็นพันธุ์แคะ เดินเข้าไปถ่ายรูป จะถ่าย ถ่ายตรงนี้ แชะนะคะเราจะมาถ่ายแบบนี้นะคะ FC สวย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ